จอย รินลณีใช้ชีวิตเรียบง่ายทอดใบไม้กิน เรียกว่าเป็นสาวสวยที่ชีวิตดีๆค่ะสำหรับสาวจอย รินลณีที่นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วจอยยังชื่นชอบการปลูกพืชผักสวนครัวไว้ในบ้านของตัวเองเอามากๆค่ะ นอกจากนี้จอยยังวางแผนชีวิตของตัวเองไว้เป็นอย่างดีโดยก่อนหน้านี้เธอได้วางแผนการเกษียณล่วงหน้าเอาไว้แล้วและเปิดเผยว่าตอนนี้ก็มีการไปดูที่ดินไว้บ้างแล้วเพราะอยากมีฟาร์มปลูกผักเลี้ยงสัตว์เป็นของตัวเองเวลาเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารซึ่งตนก็ได้วางแผนเรื่องการเงินเอาไว้แล้วถึงอายุ 85 ปีแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังทำงานอยู่ส่วนเรื่องความรักตอนนี้ก็ยังโสดสนิทไม่คาดหวังเรื่องชีวิตคู่แต่ไม่ปิดกั้นเรื่องความรักยอมรับว่าเคยคิดอยากมีลูกมีไปพบหมอเพื่อเช็คความแข็งแรงของไข่ซึ่งหมอก็บอกว่าสมบูรณ์แข็งแรงดีแต่ก็ไม่อยากท้องเองซึ่งหากจะมีคนเข้ามาจริงๆแล้วคุยกันรู้เรื่องก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะไม่ได้ตั้งความหวังหรือวาดภาพในอนาคตว่าจะต้องมีคู่ส่วนตัวอยู่คนเดียวมาได้ตั้งแต่เด็กหากในอนาคตต้องอยู่คนเดียวก็ต้องทำให้ได้เพราะความสุขบางทีเกิดขึ้นมาได้ด้วยตัวเองไม่ได้เกิดจากคนอื่นค่ะ และล่าสุดจอยยังได้ออกมาโชว์ทำอาหารนำใบไม้และผักในสวนที่ตัวเองปลูกในรั้วบ้านไม่ว่าจะเป็นใบหม่อนใบแครอทใบชะพลูผักบุ้งใบมันเทศพริกกะเหรี่ยงพริกขี้หนูกล้วยดิบมาชุบแป้งทอดกินกับน้ำจิ้มสุดอร่อยพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าเก็บใบไม้รอบบ้านมาชุบแป้งทอดว้าวมาก ก็เรียกได้ว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของสาวจอยนั้นทำเอาหลายคนต่างอิจฉาอยู่ไม่น้อยค่ะเป็นชีวิตที่เรียบง่ายที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ